ปลาวิ่ง การบัว แถมมาอีกแล้ว
ลองต้องแต่งมาลองมาแรงมับเบ้า ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับเออวันนี้ชุ่มฉ่ำพี่น้อง <laughs> ได้ฝนครับพอเปียก พอเปียกหนึ่งครับผมแต่ว่า นะครับอาจจะมาค่ำค่ำกลางคืนดีครับฟ้ายังร้องครึมๆอยู่นะ นะครับผมก็ ไปลงตะข่ายไว้พี่น้องเผื่อถ้ามีซ้ำมากลางคืนหรือไม่ก็ ตกเมื่อกี้ก็คือพอเปียกอะจะปลาก็อาจจะตื่นนะครับตื่นน้ำตื่นอะไรก็ไม่รู้อะรอลุ้นเช้าแล้วกันพี่น้อง ก็เดี๋ยว ตอนลงไม่ได้ถ่ายครับว่าฝนยังรินรินเบาๆอยู่เด้อพี่น้องนะเดี๋ยวรอลุ้นเช้ากันเลยครับผม ถ้าคืนนี้มีซ้ำเออถ้าคืนนี้มีซ้ำมันแน่นอนพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับผม พี่น้อง คือมีฝนลงมาช่วยเปราะแปะเปราะแปะนิดหน่อย นู้นผมใส่ตะข่ายอยู่ตรงนู้น แต่ว่าก่อนจะ กู้ตะข่ายพี่น้อง แร่นมเอาครุมา <laughs> ในครุมีแห ของใหม่พี่น้องของใหม่เดี๋ยวจะลอง หว่านดูสักรอบสองรอบครับก่อนกู้มองพี่น้องไล่ปลาไล่ปลาไปติดนะ ปลาปลาบอลปัดปัดเลย โอ้ยน้ำแห้งครับน้ำแห้งเกือบหมดแล้ว โอ้นี่นะเจิมของใหม่หน่อยดิพี่น้อง ไปไล่ปลาก่อน ปลาไปติดมองผมไหม ปลาติดคนมองแล้วครับ ปลาตื่นเลยปลา ไอ้ยะ ปลาอะไรไม่รู้พี่น้อง ห้าหกตัวตัวเล็ก มีตัวใหญ่เดี๋ยวแกะปลาก่อน งานเหเรครับเออ เหใหม่เหใหม่ ใหม่จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ปลาอีกรอบหนึ่งก่อนพี่น้อง หวานเอาวัวไหม ลองแหโอ้โห มองหน้าผมแล้ว โอ้ย จะหวานบัวให้ดูครับ จะหวานบัวให้ดูครับ
โอ้ดูปลาวิ่ง การบัว แหใหม่เนาะ
วัวสะดุ้งแหใหม่ ว่าข้างบนไม่กล้าลงมาเลยกลัวแหใหม่ครับ นี่ทำไมตีไม่มีไม้ไผ่นะ เก็ดวัว ปลากลัววัว ปลากลัววัวพี่น้อง อ่ะอีกรอบนึง กู้มองก่อนครับกู้มอง ดูว่าไล่ปลา เขาเขา นี่ใส่เหยื่อไว้ครับ ใส่เหยื่อไว้สูตรใส่เหยื่อ ปลาลูกโคก เยอะมันมั้ย ลูกโคกนี่ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าแม่ปลาตัวใหญ่ โดนไหมโดนไหม อะไรไม่โดนแม่มัน ไม่เจอ ไม่เจอแม่มัน โอ้ พาเพื่อนมันมา เรียกเพื่อนมันมาพี่น้อง ไม่มีปลาเหไม่ ไม่ช่วยไม่ได้พี่น้อง ช่วยมองดีกว่า โอ้โหหนึ่งตัวครับผม โอ้ เยอะเยอะเยอะ หากินลำบากเฮ้ โอ้นี่นี่ โอ้ ปลาซิวอ้าวปลาซิวอ้าว โอ้โอ้ ใช่อยู่ โอ้ โอ้มีปลาระกล้วยด้วย เช้านี้ที่ตลาดสด โอ้โห กรองตองเต็ง โอ้โห ได้อยู่ โอ้ เป็นแผงเลยครับเป็นแผงเลยตรงหน้าผม เออ โอ้ พี่น้อง ไม่เคยด้วย โอ้ ว้าวพี่น้องโอ้ไอ้ซูมซูม โอ้ โอ้ น้องตองแตงมาลองมาแรงมัดเบ้า น้อง มากครับ โอ้ สุดยันรูสุดท้าย ดูอย่างนี้ไม่ต้องหวานแหหรอกพี่น้อง โอ้ เจ้า ดีนะหวานได้บัวเมื่อกี้ น้ำลดตอพุด น้องจะให้ดูตอ สมัยแต่ก่อนพากันเอาแหล้อมแต่ตอนี้แหละเพราะเมื่อก่อนน้ำมันเคยแห้งขนาดนี้นะ เออหน้าตาตอนี้เป็นอย่างนี้เอง โอ้โหมองเห็นไหมย้อนแสงไหม น้อง มันสุดยอด ติ่ม อย่าบอกนะรอยขาด บอกไม่ใช่ครับตีนมันยกนึกว่าเอ้ย มองขาด สวยงาม อารามตา ดีนะไม่หวานเอาวัวเขา ได้ปลาแล้วก็แล้วพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวไปแกะปลาก่อนพี่น้อง รอดตัว เดี๋ยวจะเอาไปคืนร้าน <laughs> เอามาลองเฉยๆพี่น้องยังหาที่หมายลงไม่ได้ครับเอ๋ โอ้ หวานไม่หมานชาวชาวบ้านชาวช่องเขา ดูแต่วานตัวนั้นไก่ป่า จะเอามาทำเพื่อ เอาพี่น้องมาดูผลงานครับผลงาน ทั้งเหทั้งมองปอวันนี้ปลาวันนี้ปลาสดอยู่ครับ ปลาไม่ค่อยเน่า เท่าก่อนนั้นปลาเน่าใส่เพราะว่าฝนตกมั้งครับ อากาศมันเย็นด้วย ตกแต่ตกไม่หนักเท่าไหร่พี่น้องตกพอได้เปียกๆชื้นๆหน่อย รินรินมากลางคืนนิดๆเอ้าอยากกินหมดเอาไป ไปทางกระทะเลยเออไปทางกะละมังเลย โอ้พี่น้อง สองนะครับสองแหเอ้ยทั้งทั้งแหทั้งมอง ปลาบูน้อยปลาบูน้อยเดี๋ยวไปปล่อยครับตัวเล็ก ปล่อยแถวหน้าสวนนี่แหละพี่น้องอยู่แถวหน้าสวนไปที่อื่นนี่ตาย โอ้ เห็นไหมครับ นี่พี่น้องก็ประมาณ เกือบโลนะครับเกือบโล อาจจะถึงโลด้วยซ้ำนี่เยอะอยู่ ก็ไม่แน่ครับปลากำลัง แซ่บเดี๋ยวจะทำอะไรยังไงก็ ถ้า นะฮะถ้าดีก็จะมีมีอะไรให้ดูนิดนึง <laughs> ถ้าไม่ดีก็ กินให้อิ่มก็พอแล้วพี่น้องกินกินตามยุคครับยุคนี้ประมาณนี้แหละพี่น้องกินยังไงให้มันรอดละกันนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็ เอาชีวิตรอดไว้ก่อนพี่น้องอ่ะโอเคครับลาแล้วเด้อพี่น้องรอติดตามคลิปต่อไปครับผม ผลพวงจากฝนตก นิดหน่อยเกาะกระแสฝนตก